ทันทันทันนี่โอ้โห เจ้าช้างกับเจ้าควายครับวันนี้มาดูน้ำพุนะฮะดูโอ้โหเป็นยังไงฮะ น้ำพุครับโอ้โห เนี่ยครับลงน้ำพุนะครับตอนนี้โอ้โห พาเดินลุยดงน้ำพุนะฮะเป็นไงโอ้ย ไงครับสวยมากเห็นไหม นี่ ครับพาเจ้าควายลงนะครับกับเจ้าช้างนะฮะ โอ้เดี๋ยวเดินเดินลุยเขาหน่อยฮะโอ้โห พาเดินไปเลยครับแหมโห มีสไลเดอร์ด้วยยังไง โอ้โหดูบรรยากาศครับ พี่ช้างกับพี่ควายชอบมากครับดูมีน้ำตกด้วย โอ้โหสวยงามมากครับ นี่ ยังไงฮะ ไม่ต้องพูดถึงความสวยนะครับนี่เป็นไงนี่ โอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยครับโอ้ยพี่ควายพี่ช้างชอบมาก เนี่ยครับโอ้โหไม่ชอบไม่รู้ว่ายังไงแล้วฮะ บรรยากาศฟินสุดๆนี่ครับแหมเป็นไง ดูครับไปดูใกล้ๆดูตกใกล้ๆ โอ้โหดูพุ่งด้วยแรงมากครับดู นี่ฮะโหแรงจริงนะเนี่ย พี่วัวควายชอบโอ้ยหัวจมน้ำโอ้โหโดนสาดแล้วเปียกหมดแล้วครับ แหม ดูครับเปียกหมดแล้ว นี่เป็นไง โอ้โหบรรยากาศนี่ฟินสุดๆนะครับ ราชบุรีนะครับสวนน้ำราชบุรีนะครับโหที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่ครับมีโอกาสมาได้นะครับ เนี่ยพี่ช้างกับพี่ควายชอบมากเลยจ้า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ